สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนปั้มไลค์คนไทยแท้ล้วนมีตัวตนนะครับ บริการแนะนำนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับก็ให้เพื่อนมาหน้า Google นะครับ แล้วก็ทุกคน search คำว่า kmm-th ได้เลยนะครับ พอ search เข้ามาแล้วนะครับ ก็จะเจอเว็บเป็นอันแรกเลยนะครับให้ทุกคนคลิกเข้าได้เลยนะครับ พอคลิกเข้ามานะครับ จะเจอหน้าตาเว็บไซต์นะครับ เพิ่มยอดไลค์เพิ่มผู้ติดตามนะครับส่วนใครนะครับที่ยังไม่มีสมาชิกนะครับก็เลื่อนลงมาข้างล่างนะครับ มาตรงสมัครสมาชิกตรงนี้ได้เลยนะครับ พอกดเข้ามานะครับ ก็จะเจอชื่อผู้ใช้นะครับอีเมลนะครับรหัสผ่านนะครับ ยืนยันรหัสผ่านนะครับก็ให้เพื่อนกรอกข้อมูลให้ครบถ้วนทั้ง 4 ช่องนี้นะครับ และอย่าลืมติ๊กถูก 2 อันด้านล่างด้วยนะครับ แล้วกดสมัครได้เลยนะครับ พอกดสมัครเสร็จแล้วนะครับก็ให้ทุกคนลงชื่อเข้าใช้ได้เลยนะครับ ตอนนี้ผมเข้ามาสู่หน้าเว็บไซต์ kmm-th เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ด้านในก็จะแยกเป็นหมวดหมู่ไปเลยนะครับ จะมี Facebook YouTube TikTok IG นะครับ แล้วก็อื่นอีกมากมายเลยนะครับ ให้เพื่อนๆลองเลือกใช้กันได้นะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาลองใช้เป็นของ Facebook นะครับ อันนี้จะเป็นปั้มไลค์คนไทยแท้นะครับ คลิกที่ Facebook นะครับ แล้วก็เลื่อนลงมานะครับ ตรงหมวดหมู่นะครับ แล้วก็มาหานะครับนี่นะครับ Facebook นะครับถูกใจโพสต์รูปอิโมจินะครับ คนไทยแท้ล้วนมีตัวตนนะครับ บริการแนะนำนะครับ เดี๋ยวผมจะเลือกเป็นตัวนี้นะครับ เลื่อนลงมานะครับ ตรงบริการนะครับ ก็เลือกอันแรกนี้เลยนะครับ ถูกใจโพสต์นะครับ รูปโปรไฟล์นะครับ ด้านหน้าก็จะมีเลขแจ้งนะครับ 4876 นะครับ เดี๋ยวผมจะเลือกเป็นตัวนี้เลยนะครับ และอย่าลืมอ่านคำแนะนำก่อนสั่งซื้อด้วยนะครับ ในตอนของลิงก์นะครับ ให้ไปที่เฟซนะครับ แล้วก็เลือกโพสต์ที่ต้องการจะปั๊มเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างแป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมจะเลือกเป็นโพสต์นี้เลยนะครับ ให้คลิกที่เวลานะครับ แล้วก็คัดลอกลิงก์ด้านบนนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็อย่าลืมเปิดโพสต์เป็นสาธารณะก่อนทำการสั่งซื้อทุกครั้งด้วยนะครับ ถ้าไม่เปิดยอดจะไม่ขึ้นให้นะครับ แล้วก็นำลิงก์มาใส่นะครับ ปริมาณนะครับขั้นต่ำ100นะครับ เดี๋ยวนี้ผมจะลองสัก100ให้ดูนะครับ ค่าบริการก็จะแจ้งอยู่ด้านล่างนี้นะครับ ให้ทุกคนกดสั่งซื้อได้เลยนะครับ พอกดสั่งซื้อนะครับ ทางเว็บจะแจ้งนะครับ ระบบได้รับการสั่งซื้อของคุณเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ จะขึ้นมาเขียวๆแบบนี้คำสั่งซื้อของคุณเสร็จสิ้นนะครับ เอามาดูที่ประวัติการสั่งซื้อกันเลยนะครับ จะเป็นการสั่งซื้อที่เราเพิ่งซื้อไปนะครับ ก็จะมีสถานะแจ้งอยู่ด้านหลังนะครับ ตอนนี้ก็กำลังรอดำเนินการอยู่นะครับ ในช่วงรอดำเนินการนะครับเดี๋ยวผมก็จะมาอธิบายในเว็บนะครับ ว่าใช้งานยังไงหรือมีอะไรบ้างนะครับ เติมเงินนะครับ ช่องทางการเติมเงินจะมีหลายช่องทางนะครับ จะมีสแกน QR Code ทุกธนาคารนะครับ True Money Wallet นะครับ Ang Pao Wallet นะครับ เหรียญคริปโตต่างประเทศนะครับ Perfect Money นะครับ โอนเงินแนบสลิปทุกธนาคารก็มีนะครับให้ทุกคนเลือกใช้บริการเติมเงินตรงนี้ได้เลยนะครับ ส่วนใครนะครับที่ใช้ในโทรศัพท์นะครับ ที่อยากดาวน์โหลดนะครับ มาดาวน์โหลดตรงแอปพลิเคชันตรงนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็กดดาวน์โหลดได้เลยนะครับ บริการนะครับจะมีหลากหลายบริการเลยนะครับ จะมี Facebook นะครับ YouTube TikTok IG นะครับ แล้วก็อื่นอีกมากมายเลยนะครับ ก็ให้เพื่อนลองเลื่อนดูกันได้นะครับ หรือใครจะคลิกดูด้านในก็ได้เช่นกันนะครับ จะมีคำอธิบายบอกอยู่นะครับ พอคลิกเข้ามาตรงดวงตาก็จะมีข้อความแจ้งอยู่ด้านในนี้เลยนะครับ หรือว่ากดสั่งซื้อผ่านทางนี้ก็ได้เช่นกันนะครับ แนะนำเพื่อนนะครับ ถ้าเพื่อนคนไหนอยากมีรายได้เสริมนะครับ ก็คัดลอกลิงก์นี้ส่งต่อให้เพื่อนอีกคนได้เลยนะครับ จะได้รับอัตราการค่าแนะนำ 5% กันเลยนะครับ ตั๋วช่วยเหลือนะครับ ถ้าใครยอดไม่ขึ้นนะครับ ยอดขึ้นช้านะครับ หรือทำไม่เป็นนะครับ ในส่วนนี้ก็จะเป็นการทักหาแอดมินผ่านหน้าเว็บไซต์นะครับ หรือว่ามีติดต่อแอดมินอีกช่องทางหนึ่งนะครับ ก็มาด้านขวานะครับ มีติดต่อผ่านทางตั๋วแล้วก็ไลน์นะครับ ใช้งานง่ายสะดวกสบายด้วยนะครับ เดี๋ยวกลับไปดูเลยแล้วกันนะครับ ว่าตอนนี้ยอดไลค์ที่เราสั่งซื้อไปขึ้นหรือยังนะครับ ตอนนี้ก็ขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ขึ้นไวมากๆเลยนะครับ นี่นะครับ อันนี้จะเป็นคนไทยแท้ล้วนมีตัวตนทั้งนั้นเลยนะครับ นี่นะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจนะครับ จะปั้มไลค์คนไทยแท้ล้วนมีตัวตนนะครับ เดี๋ยวผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้ให้นะครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ